เนี่ยค่ะ Coconut Ice Cream นะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า <laughs> ไม่ได้สวัสดี อู้กำเมืองกันมาเมินเนาะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้จะเข้าซัมเมอร์ของกรีซแล้วนะคะ ถึงฝนจะตกนะคะ เราก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่แคร์นะคะ ช่วงนี้ปีนี้นะคะ ปีนี้ที่กรีซอากาศแปรปรวนมากนะคะ ก็เลยจะมาชวนทำไอศกรีมกะทิกันค่ะ ไอติมกะทินะคะ ไอศกรีมกะทินะคะ ด้วยกะทิกับ กระป๋องค่ะ เพราะว่าที่นี่ ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ Corfu ไม่มีกะทิกล่องนะคะ มีแต่กระป๋องนะคะ ก็เลยจะใช้ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นี่เขาบอกมาจากไทยนะคะ ใช้ กะทิกระป๋องนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดนี่ซื้อมาถุงหนึ่งนี่คุ้มมากเลยนะคะ มาดามดอยใช้ทำพุดดิ้งไปหลายรอบมากนะคะ ประมาณ 6-7 รอบมั้งคะ ทั้งพุดดิ้ง orange นะคะ มีในคลิปด้วย แล้วก็พุดดิ้งสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ทำราดหน้าทานด้วยค่ะ หลายรอบมากเลยนี่คุ้มนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมใช้แค่นี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไร ตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่ กะทิ ลงไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นกะทิ กล่อง เอ้ย กะทิกระป๋องนะคะ เมืองนอกเขาจะมีอย่างนี้ เขาเขียนว่าไทยเนาะ เขาคงมาจากเมืองไทยแหละค่ะ 1 กล่องเขาจะมี ปริมาณอยู่ที่ 400 ml นะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการผสมเขาให้เข้ากันนะคะ พอเราคนเขาเสร็จแล้วนะคะ เราจะสังเกตว่าเนี่ยเขาจะมีความเหนียว กะทิกระป๋องจะมีความเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้น จะใส่นะคะ น้ำล้างกะทินะคะ น้ำล้างกระป๋องนะคะ เข้าไปอีก ครึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็ทำการคน ทีนี้ มาดามดอยจะชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ เอาแค่ ปลายก้อยแตะๆชิมเนาะ เขาไม่ได้หวานมากนะคะ ทีนี้ ถ้าใครอยากได้หวานเพิ่มให้ใส่น้ำตาลเพิ่มไปได้นะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ กลายเป็นตอนนี้กลายเป็นน้ำตาลอยู่3ช้อนนะคะ ซึ่ง มาดามดอยไม่ค่อยชอบกินหวานเนาะน่าจะพอดีนะคะนี่ ก็เท่ากับว่า กะทินะคะ 400 ml น้ำอีก 200 นะคะ แล้วก็ น้ำตาลอีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 3 ช้อนแกงบ้านเราค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นช้อนใหญ่มากนะคะ นี่ชิมอีกทีหนึ่ง โอเค หวานใช้ได้แล้ว ทีนี้ มาดามดอยจะมาใส่วานิลาค่ะ วานิลามาดามดอยซื้อแบบเป็นผงมานะคะ ไม่มีแบบ เขาเรียกอะไร ไม่มีแบบขวดนะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ ใส่ให้กลิ่นมันหอม เสร็จแล้วจะมาใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเลื่อนนี้ไปก่อน แป้งข้าวโพดนะคะ ก็จะใส่อยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ เอาช้อนใหม่ เพราะว่าช้อนเมื่อกี้มันเปียกนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ 1ช้อน นะคะ 2ช้อนโต๊ะ แล้ว มาดามดอยจะใช้ น้ำ จากอันนี้นะคะ น้ำกะทินะคะ มาใส่ ทำการละลายเขานะคะ ละลายเขาก่อน แต่ถ้าใครขยันตีนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องละลายก่อนก็ได้ค่ะ เอาใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ตะกร้อตีนะคะ ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ย การที่เราละลายข้างนอกก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ แป้งนะคะ มันไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะ พอเราละลาย แป้งกับ กะทิเสร็จแล้ว เราก็ใส่ข้างในใช่ไหมคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว มาดามดอยก็จะใช้ตะกร้อนะคะ ตีอีกทีนึงค่ะ ตีจน เราเห็นว่า แป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็วานิลาที่เราใส่ไปไม่มีปัญหานะคะ ไม่จับตัวกันนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยสังเกตว่า ใกล้จะได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเรา คนเขาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะไปตั้งไฟค่ะ เมื่อส่วนผสมแลเข้ากันดีแล้วนะคะมาดามดอยก็จะใส่เกลือค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะหยิบมือหนึ่ง ลงไปนะคะ แล้วก็คนเขาอีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะจะทำการตั้งไฟนะคะที่ไฟกลางนะคะแล้วก็ค่อยๆ คนเขานะคะ คนให้ทุกอย่าง ละลายเข้ากันนะคะนี่ใช้ ระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีนะคะเนี่ยค่ะ ข้อสำคัญอย่าให้เขาติดหม้อเป็นใช้ได้ค่ะ เนี่ย เขาเริ่มจะข้นแล้วนะคะ ถือว่า เนี่ยค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะทีนี้จะปิดไฟและทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ อันนี้นะคะก็เย็นแล้ว เราจะ คนเขา นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ในกล่อง เราคนเขา ปิดฝาแล้วเข้าตู้เย็นนะคะตอนนี้เวลา อันนี้นะคะ แช่เขา4 ชั่วโมงแล้วก็จะออกมานะคะ คนเขา แล้วก็เดี๋ยวจะเอาใส่ เครื่องนะคะ ปั่น เอาเขามาคนนะคะ คนอย่างนี้ ให้เข้ากันแล้วเดี๋ยว จะไปใส่เครื่องปั่นอีกทีนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปั่นเขานะคะ เนื้อเขาละเอียดมากนะคะ แล้วก็จะเทกลับ ไปที่เดิมนะ เพื่อที่จะเอาไปเข้าตู้เย็นต่อจนถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ แล้วก็จะมาดูกันพรุ่งนี้เช้าเนาะ นี่นะคะ อย่างนี้เลย หรือไม่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย เคาะเขาก็จะเนียนละ เราปิดฝา แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นจนถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วเรามาดูกันนะคะ อันนี้หลังจากผ่านไปแล้ว1คืนนะคะ เขาแข็งมาก เขาแข็งแบบ แข็งสุดๆ เดี๋ยว ช้อนตักไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ชิมรสชาติก่อน รสชาติเขาก็ใช้ได้นะคะ ไม่หวานมาก แต่เขาแข็งสุดๆ เดี๋ยวจะรอให้เขานิ่มสักนิดหนึ่งแล้วค่อยตักนะคะ ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มที่จะ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องตกใจเนาะ เอาออกจากช่องแข็งมาประมาณ ทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะมา แงะกินนะคะ นี่นะคะ เนื้อเขานะคะ เห็นกันไหม เนื้อเขาละเอียดมากเลยนะคะเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะคะเนี่ย แต่ว่าเวลาออกจากช่องแข็งปุ๊บเนี่ย เราตักเลยไม่ได้นะคะ ต้องรอประมาณ 20 นาทีแล้วถึงจะตักนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เนื้อเขาละเอียดมากเลยนะคะ แสดงว่าการเติมน้ำก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ เพียงแต่เราอย่าเติมเยอะแล้วกัน แล้วก็กะทิกระป๋อง เอ้ย กะทิกล่องนะคะ ก็ กระป๋องเนาะ ก็ใส่ได้ พูดผิดๆถูกๆนะคะ เนี่ยค่ะ Coconut Ice Cream นะคะ ใครชอบก็ลองทำดูนะคะ ลองทดลองดูนะคะ เหมือนมาดามดอยนะคะ ไม่มีผิดพลาดนะคะ ลองกันดูนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ